It is now 85 seconds to midnight.
กลุ่มนักวิทยาศาสตร์จากองค์การ
This is the closest the world
จดหมายข่าวนัก วิทยาศาสตร์อะตอม
has ever been to midnight.
หรือ BAS เปิดแสดงนาฬิกาวันสิ้นโลกพร้อมกับข้อความระบุว่าเหลือเวลาอีก 85 วินาทีก่อนจะถึงเที่ยงคืน ซึ่งถือว่าเป็นจุดทำลายล้างโลกตามทฤษฎี โดยเป็นการปรับเวลาเร็วขึ้น 4 วินาทีเมื่อเทียบกับปีที่แล้วที่ตั้งไว้ที่ 89 วินาทีก่อนเที่ยงคืน
The risks we face from nuclear weapons, climate change, and disruptive technologies are all growing.
ประธาน กรรมการกลุ่มดังกล่าวระบุว่าในช่วงปีที่ ผ่านมาเคยเตือนแล้วว่าโลก กำลังขยับเข้าใกล้หายนะ
Every second counts,
อย่างน่ากังวลโดยอ้างถึงพฤติกรรมก้าวร้าวของประเทศมหาอำนาจอย่างรัสเซียจีนและสหรัฐ
and we are running.
ซึ่งยิ่งเพิ่มความเสี่ยงของสงครามนิวเคลียร์ ตลอดจนความขัดแย้งในยูเครนและตะวันออกกลาง การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ การใช้เทคโนโลยีชีวภาพในทางที่ผิด และภัยคุกคามจากปัญญาประดิษฐ์ แต่ผู้นำจำนวนมากเพิกเฉย และในหลายกรณีกลับใช้วาทกรรม และนโยบายที่เร่งเร้าให้เกิดความเสี่ยงเหล่านี้รุนแรงขึ้นแทนที่จะลดลง ด้วยปัจจัยเหล่านี้นักวิทยาศาสตร์จึงตัดสินใจขยับเข็มนาฬิกาวันสิ้นโลกไปที่ 85 วินาทีก่อนเที่ยงคืน ซึ่งเป็นเวลาที่ใกล้จุดหายนะที่สุดเท่าที่เคยมีมา นับตั้งแต่มีการสร้างนาฬิกาดังกล่าวขึ้นในปี 1947 นาฬิกาวันสิ้นโลกถือเป็นสัญลักษณ์เชิงเปรียบเทียบค่ะ ไม่ได้เป็นการทำนายเวลาสิ้นโลกอย่างเฉพาะเจาะจง แต่เป็นการประเมินระดับความเสี่ยงของโลก โดยนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำจากทั่วโลกค่ะ